อย่าพูดถึงตามหลักธรรมหลักวินัยจริงๆนี่เนี่ย สง่างามที่สุดนะลูกนะ เข้าวัดวารามสงบงบเงียบ เป็นสถานที่เหมาะแก่การพักจิตพักใจ ที่จิตใจไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหินในทางโลก เมื่อเข้าสู่ทางธรรมก็พักจิตได้จิตก็ชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มเย็น อันนี้ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ วัดนั้นก็ใส่เสื้อผ้าเลียนแบบฆราวาสทำมาหากิน บางวัดก็โน่นออกโซเชียล ว่าเศรษฐกิจพอเพียง ทำคราดในไถนาดำนา หว่านก้า หว่านข้าวไถรถไถก็ดังที่ลูกเห็น ใส่พ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย พอพ่อแม่เสียลูกก็เป็นเหมือนกับเปรตตนหนึ่งนั่น หลวงปู่จริงไม่ลงลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ง่ายๆนะ ฉะนั้นฉะนี้นะถ้าไม่ธรรมดานะ อย่าไปว่านะท่านสิกิเลสนานแล้วอุปนิสัยท่านโอ้อย่างนี้เหรอลูก อุปนิสัยของพระอริยบุคคลของพระอรหันต์ไม่ได้เป็นอย่างนี้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย มีแต่พระอรหันต์ล้วนนะลูกทำสังคายนานะ พระอัปรีเป็นพวกทำลายหลักธรรมหลักวินัย พระดีเป็นผู้ทำสังคายนาร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยบูชาพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอด เราก็เห็นนี่ศึกษาไปที่ลูก ยิ่งศึกษาไปยิ่งศึกษาไปยิ่ง จิตใจฮึกเหิม ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องพ่อตัวเอง เสื่อมเสื่อมมันจะว่าเสื่อมธรรมดานะลูกนะลูกจะคิดว่าในประเทศไทยนี่นะศาสนาพุทธเจริญไม่ใช่เลย แต่ว่าเจริญถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เสื่อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมที่เจริญเจริญด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล เจริญก็ดังที่ลูกเห็นนั่น โบสถ์ใบโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วก็ตั้งแผงขายดอกไม้ธูปเทียน ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุนะ ไปกราบสิ่งนี้สิ่งนี้นะ ก็เจตนาหาเงินหาทองนั่นแหละลูกก็เจตนามาลามกจกเป็ดอยู่แล้วเนี่ย ผู้ที่ไปทำในวัดวารามก็ได้เงิน จ้างเท่านั้นเท่านี้ ก็เหมือนผู้ทำความสะอาดนี่นะ พระก็ไม่ได้ทำนะลูกนะ เขาก็จะจ้างกันนะจ้างเป็นวันวันละเท่านั้นเท่านี้ ดูแลวัดวารามปัดกวาดเช็ดถู สถานที่ ที่บอกว่าตัดแต่งต้นไม้บ้างอะไรบ้างมันก็ต้อง จ้างคนนะ เงินจ้างมาจากไหนก็จากการขายธูปเทียน จากตู้บริจาค ในวัดวารามก็เลยเป็นพุทธพาณิชย์ ไหนล่ะ ที่บอกว่าเป็นชาวพุทธที่แท้พ่อก็จะถามลูก ที่ลูกถามธรรมนี่ พอจะถามลูกเลยเนี่ย เห็นชาวพุทธที่แท้ที่ไหนบ้างนะลูก ขณะวัดวาอารามของพระครูอาจารย์ก็ยังเป็นสถานที่ตลาดร้านค้าไปหมดเลย ที่เห็นสงบงบเงียบ ไปแล้ว หน้ากราบหน้าว่ายังอยู่ก็คือ วัด ของหลวงปู่มั่นหนองผือนาใน ยังอยู่นะลูกนะ พอไปเรื่อยไปหลายครั้ง หนองผือนาในนี่ มีมีคำว่าจัดระบบขายสิ่งของในวัดวาอารามเลย มีแต่ภาวนาล้วนๆถึงจะมีเจดีย์อยู่ด้านด้านนี้ก็แล้วแต่ใครจะไปใครจะมาเพราะอยู่ข้างนอกตรงนั้นน่ะ ตรงด้านที่กุฏิของหลวงปู่มั่น ศาลาลงฉันเก่าๆอยู่ตรงนั้นก็ยังครบหมดนะลูกนะ